ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนไปดูบ้านและคอนโดนะคะ วันนี้หญิงมาลิลีค่ะคุณผู้ชมพามาเยี่ยมชมคอนโดมิเนียมโครงการพร้อมอยู่นะคะ จาก แอล พี เอ็น ค่ะ นั่นก็คือโครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรี-มักกะสันค่ะ ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่ที่ตอนนี้นะคะ มีห้องหลุดดาวเหลือขายอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในทำเลย่านใจกลางเมืองนะคะคุณผู้ชม บนถนนเพชรบุรีตรงนี้เลยนะคะ ต้องติดตามชมคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะพามาชมพื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็พาไปดูห้องตัวอย่าง โครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรี-มักกะสันค่ะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ ชั้น สิบ และชั้น สิบเอ็ด เป็นพื้นที่ของ Facility หรือว่าพื้นที่ส่วนกลางของโครงการค่ะ ชั้น สิบ เป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Edge Pool หรือว่าสระว่ายน้ำแบบไร้ขอบแบบนี้นะคะ สามารถมองเห็นวิวเมืองทางด้านมุมถนนเพชรบุรี แล้วก็วิวสุขุมวิทได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ชั้น สิบ แล้วก็ชั้น สิบเอ็ด ยังเป็นพื้นที่ของลานพักผ่อนนะคะ fitness zone ห้องเด็กเล่น แล้วก็มีซาวน่า แล้วก็ steam ด้วยนะคะสำหรับใครที่มาใช้ Facility ก็เรียกได้ว่ามาชั้น สิบ ชั้น สิบเอ็ด ได้ครบเลยทีเดียวค่ะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะเป็นชั้น สามสิบสอง นะคะ มีพื้นที่สวนส่วนกลางอีกหนึ่งจุดค่ะ สามารถมานั่งเล่นรับลมชมวิวสวนธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ เป็นชั้นที่ สามสิบห้า หรือว่าชั้นดาดฟ้าของโครงการค่ะคุณผู้ชม เป็นพื้นที่สวนนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็สามารถมองเห็นวิวมุมสูงของกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถมองเห็นวิวสวนมักกะสัน แล้วก็วิวเมืองทางด้านสุขุมวิทได้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ จะวิวสวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ สำหรับพื้นที่ชั้น สามสิบห้า นะคะ ก็ยังมีโซนสกายเลาจน์ค่ะ เป็นห้องรับรองแบบนี้ค่ะ สามารถมานั่งรับประทานอาหาร หรือว่าใครจะซื้ออะไรมาทานก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางอีกหนึ่งจุด ซึ่งโครงการเตรียม pantry แบบนี้ไว้ให้ แถมยังมีซิงค์ล้างจานไว้ให้ด้วยนะคะ รับประทานอาหารเสร็จนะคะ ล้างถ้วยล้างจาน ล้างแก้วได้แบบนี้ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรี-มักกะสันนะคะ ตั้งอยู่บนถนนเพชรบุรีค่ะคุณผู้ชม อยู่ระหว่างแยกมิตรสัมพันธ์นะคะ กับแยกอโศกเพชรบุรีค่ะ อยู่ห่างจากรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรบุรี แล้วก็ Airport Link สถานีมักกะสัน แค่ไม่ถึงประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวโครงการเนี่ยเขามีรถรับส่งไปที่สถานีด้วยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลย เชื่อมต่อเข้าเมือง หรือว่าจะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ง่ายมากๆเลยทีเดียว หรือจะเชื่อมต่อนะคะไปโซน ซี บี ดี มากกว่านี้นะคะ จะไปอโศก ไปพร้อมพงษ์ไปทองหล่อ ไปนานา ไปเพลินจิตนี่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมแค่ขับรถไปนะคะ เลี้ยวขวาก็ถึงอโศกแล้วค่ะ โครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรี-มักกะสันค่ะ เป็นคอนโดมิเนียม High-rise สูง สามสิบห้า ชั้น หนึ่ง อาคารค่ะ มีห้องพักทั้งหมด หกร้อยสามสิบหก ยูนิตนะคะ แล้วก็มีห้องให้เลือกตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง หกสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ มีห้องแบบสตูดิโอ one bed แล้วก็ two bedroom นะคะ ซึ่งห้องจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามมาเลย ห้องตัวอย่างแรกค่ะ ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรแบบ one bedroom ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเป็น new layout ค่ะ ดีไซน์ใหม่จาก แอล พี เอ็น ค่ะ คุณผู้ชม ห้องจะดูสูงโปร่งอยู่สบายเพิ่มมากขึ้นนะคะ ด้วยเพดานสูงอยู่ที่ สองจุดหก เมตรนะคะ เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับพื้นที่ห้องครัวค่ะ เชื่อมต่อกับมุมห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยเชื่อมต่อกับระเบียงได้ด้วยนะคะ สามารถนั่งเล่นดูทีวีไป แล้วก็เทควิวข้างนอกได้ด้วยค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะออกแบบฟังก์ชันลงตัวมากๆค่ะ ห้องนั่งเล่นแยกกับโซนห้องนอนชัดเจนนะคะ มีประตูปิดกั้นไว้เป็นสัดส่วน แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องตัวอย่างอีกไซส์หนึ่งค่ะ เป็นแบบ two bedroom หรือว่า สอง ห้องนอนค่ะ ไซส์ประมาณ สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ คุณผู้ชม เปิดประตูเข้ามาจะเจอกับพื้นที่มุมรับประทานอาหาร แล้วก็มุมครัวเชื่อมต่อกับมุมห้องนั่งเล่น ส่วนซ้ายขวานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนทั้งสองห้องนอนค่ะ ส่วนห้องน้ำจะอยู่ถัดจากมุมครัวตรงนี้นะคะ ใช้งานสะดวกทุกฟังก์ชันเลยค่ะ โครงการลุมพินีสวีทเพชรบุรี-มักกะสันค่ะ คอนโดมิเนียมพร้อมอยู่จาก แอล พี เอ็น ใครที่สนใจอยากจะได้คอนโดพร้อมอยู่ในโซนถนนเพชรบุรีค่ะ คุณผู้ชม อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้านะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันได้ค่ะ โครงการขายห้องแบบ fully fitted นะคะ มีชุดเคาน์เตอร์ครัวค่ะ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยค่ะ ยังไงแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ หรือว่ากด subscribe ที่ Home Buyers ที วี ด้วยนะคะ ติดตามข้อมูลโครงการใหม่ๆ แล้วก็อัปเดตคลิปความรู้เกี่ยวกับการซื้อบ้านที่อยู่อาศัยค่ะ